อ่ะน้องๆ เพลงที่สองก็จบไปแล้วนะ ต่อไปจะเป็นเพลงใหม่ เพลงดอกไม้จะบาน ขอคนสั่งหนึ่งคนครับ
ดอกไม้จะบาน ดอกไม้จะบานพร้อม สาม สี่
หยุด น้องครับ พี่บอกกี่รอบแล้ว เวลายืนยืนยังไง เวลาทำท่าทำท่ายังไง คนอื่นเขารอเรานะครับ น้องมาทำแบบนี้ไม่ถูกต้อง
พี่พี่ซ้อมมากี่ครั้งแล้ว ผมเบื่อเว้ย เบื่อแล้วพี่ ซ้อมซ้อมซ้อมนั่นแหละ พี่ไม่เบื่อบ้างเหรอ เพื่อนเพื่อนเขาไม่เบื่อบ้างเหรอพี่ พี่ไม่เคยถามเลยเว้ย
น้องครับ อีกไม่กี่วัน ก็จะถึงวันงานรำลึก สิบสี่ ตุลาแล้ว พี่ขอให้น้องตั้งใจมากกว่านี้ แค่นี้น้องทำให้ได้ไม่ได้หรอครับ
สิบสี่ ตุลาไร้สาระเลยพี่ ถ้าพี่อยากให้มันดีอ่ะ ทำเองดิกูไม่ทำแม่งเลยเว้ย
แม้กูจะไม่มีอาวุธ กูก็จะสู้ สู้ไม่ถอย
เอามือตาก่อนนะเว้ยมันมีปืนมีอาวุธอ่ะพี่ พี่ พี่ยอมเสี่ยงเหรอพี่ เออนะเว้ย
มึงลองดูอย่างดอกไม้ ดอกไม้ที่หาก็ได้ ดอกไม้เพียงดอกเดียวอ่ะ แต่มันยังสามารถยืนหยัดจนถึงวันนี้ได้ แต่พวกเราอ่ะ มีกันกี่คน ทำไมจะยืนหยัดต่อสู้ด้วยกัน ถ้ามึงไม่อยากจะสู้นะ มึงกลับมาเลยเดี๋ยวกูสู้เองไปพวกเราลงวัด เร็ว เร็ว
เอาวะสู้กันแล้วเว้ยเนี่ย
พี่น้องนักศึกษา ตอนนี้ ทหาร กำลังไล่ฆ่าเราอยู่ เรา มีเพียงแค่มือเปล่า มันฆ่าเรา อย่างเลือดเย็นศพแล้วศพเล่า มื้อนี้ กินให้อิ่ม เพราะมื้อนี้ อาจจะเป็นมื้อสุดท้ายของพวกเรา พี่น้องลองดู เพื่อนของเรา ยอมสละชีพยอมตาย เพื่อพวกเรา แล้วเราอะ จะนิ่งดูได้อยู่ยังไง พวกเราพร้อมแล้วใช่ไหม พร้อม จะสู้ไปด้วยกัน ถ้าหากฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน ปีกปีกบินไปให้ไกลไกลแสนไกล ขอเป็นนกที่เราขาว เพื่อชี้นำพาประชาสู่เสรี สู้เพื่อประชาธิปไตย
ดอกไม้ พี่ พี่ยังไม่ตายใช่ไหมพี่
ตายอะไร เมื่อกี้กูยังเถียงกับมึงอยู่เลย
อ๋อ อ๋อไม่มีอะไรพี่ ผมเข้าใจแล้วพี่ งั้นผมขอร้องเพลงนะครับ
เชิญ ขอคนสั่งหนึ่งคนครับ
ดอกไม้จะบาน ดอกไม้จะบานพร้อม สาม สี่
วีรชน สิบสี่ ตุลา จะอยู่ในใจของเราตลอดไป สาม สี่ ตระกูลลายสือ ขอบคุณครับ